ครับผม <coughs> ก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับผม เราเขียนชมที่ ดูมีหลายๆแบบนะหลายๆสไตล์ ก็เป็นไม้ที่สร้างสรรค์ขึ้น บางตัวจะเป็นไม้ที่รับกิ่งพันธุ์มาจากสวนพี่สาว ก็รู้จักพี่สาวอยู่ที่ทำชมนะ ก็จะได้ส่งกิ่งพันธุ์มาให้ทำด้วย แล้วก็เป็นไม้ที่พัฒนาขึ้นสร้างสรรค์ขึ้นด้วย ก็มีหลายๆแบบหลายๆอย่างให้ดูกัน แต่ว่าผมก็มีชั้นเดียวนำเสนอนะ แต่ว่าราคา จะโหดหน่อยนะบอกว่าราคาจะโหดหน่อย แต่ว่าถ้าไหวกับราคาที่ผมจะนำเสนอก็ยินดี อันนี้จะเป็นไม้ที่ ไม่สมบูรณ์แต่ว่าเป็นไม้ที่มาเร่งดอกนะเร่งดอกเพื่อจะหายดูไม้ต้นเล็กที่ผมเสียบ แล้วก็ผมตัดให้เขาแตกกิ่งสองกิ่ง แล้วเขาก็จะได้ส่งดอกให้เราได้ดู เดี๋ยวจะได้ถ่ายให้ดูตอน มีเวลาก็แล้วกัน อันนี้ผมรีบมากจะสายแล้วพอดีผมมีไม้ชุดนี้ให้ดูนะ เป็นดอกชั้นเดียวนะ มานำเสนอให้ดูแต่ว่า เห็นดอกแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะมีทั่วไปนะ อันนี้บอกว่าไม่ใช่จะมีทั่วไปเป็นไม้ที่ทำดอกหนึ่งครั้งนะทำดอกหนึ่งครั้ง จะใช้แต่ฮอลแลนด์ผสมกันเองนะหนึ่งครั้ง เพื่อจะเอามาสร้างเป็นสายพันธุ์ อันนี้เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้ อันนี้ดอก แบบนี้นะ ตามที่เห็นตามภาพนี้นะ เนี่ย เอาไปแต่งฟอร์มได้ เอาไปทำแม่พันธุ์ได้ ไม้แบบนี้จะมีเกสรตัวผู้ที่เยอะ แล้วก็ติดไว้ด้วย เราจะเขี่ยเขาเองหรือจะเอาดอกอย่างมาใส่ที่ได้หมด อันนี้ แต่ละแบบก็จะมีความสวยที่แตกต่างกันไปนะ ที่แตกต่างกันไปนะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะ ดอกใหญ่ๆหน่อย เราดูไกลเราก็จะเห็นกล้องชัดไหมเนี่ย เห็นความแตกต่างนะ อันนี้ความแตกต่างนะ เป็นไม้เพาะเมล็ดนะ อันนี้ มีสามต้นนี้ที่ว่าดีที่สุดนะที่คัดออกมาตรงนี้นะ บอกว่า เอาไปเป็นแม่พันธุ์เอาไปเปลี่ยนเกสรอย่างที่ผมทำให้ดู ผมจะแถมตัวนี้ให้ด้วย ผมจะแถมไม้ซ้อนดอกนี้ อันนี้จะเป็นตอฮอลแลนด์นะ อันนี้ฮอลแลนด์ทั้งหมดนะตอฮอลแลนด์ทั้งหมดนะ อันนี้เป็นตอฮอลแลนด์เสียบ สีชมพูที่สวยเลย ดอกซ้อน ผมจะให้ตัวนี้ไปด้วย แต่ว่าผมจะแถมตัวนี้ให้นะ อันนี้เป็นไม้ผลิตนะ เอาไปตัดแต่งฟอร์มหรือเราจะเอาไปทำสายพันธุ์ได้หมด แต่ว่าถ้ารับซื้อก็ต้องหลายวันหน่อยถึงจะส่งได้ ถ้าซื้อผมจะเอาเงินไปสั่งซื้อกล่อง กล่องน่าจะอีกประมาณ3 วัน 4 วันมาถึง แต่ว่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าถ้ารับซื้อผมจะเอาเงินไปซื้อกล่อง ต้องสั่งกล่องมาส่งให้ แต่ว่าจะเลี้ยงไว้ให้ ดูแลไว้ให้ ก็ไม่นานคงจะได้ส่งให้ สามต้นนี้500 บาท สามต้นนี้นะที่เห็นนี้500 บาทพร้อมแถมตัวนี้ให้ เป็นสี่ต้น เป็นตัวฮอลแลนด์ทั้งหมดนะ เป็นตัวฮอลแลนด์ทั้งหมด ไม่โตมากนะ ไม้ประมาณนี้นะ อันนี้ผมขายในราคาสายพันธุ์นะ เอาไปทำต่อนะเอาไปทำต่อหรือว่าเราจะไปปลูกแบบนี้ทำสวยได้ ก็สวยได้ ไม่ใช่ว่าดอกจะ ธรรมดาเกินไปนะ ไม้จะสวยจะมาจากไม้เหล่านี้แหละ ถ้าเราจะเอาไปทำสายพันธุ์นะนี่เอาไปใส่เกสรเอาไปเกสรดอกซ้อนมาใส่ไม้เหล่านี้ แล้วคุณจะได้ไม้แปลกๆออกมา ถ้าคุณไม่มีเวลาทำนะผมพยายามทำให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยผมไม่มีเวลาทำ แต่บางอย่างเราก็ผสมข้ามเลย อันนี้นี่ผมผสมข้ามเลยนะ อันนี้เป็นตอ ยิบซาอุนะผสมข้ามเลยได้ดอกไม้แบบนี้ แต่ว่าผมต้องการให้ยังคงเป็นซาอุอยู่ ให้ฟอร์มได้ซาอุแต่ว่าให้ดอกที่ก็ต้องการชั้นเดียวที่สวยนั่นแหละไม่ต้องการดอกซ้อนต้องการเป็นดอกชั้นเดียว สี่ต้นนี้500ครับผมลงส่งก็เช้านี้มาเท่านี้ครับผมขอบคุณท่านด้วยขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมและสวัสดีครับ